นะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมนะ TheRipper ครับเรามาอยู่กับ เกม Limbo Part สองนะฮะซึ่งนะ เราเพิ่ง พ้นจากหนีพ้นจากมุมเมื่อกี้นี้นะฮะตรงนี้เลยเนี่ยเจ๋งจาก part ที่แล้วเนี่ย หนีลงมา เอ๊ะอะไรติดหัววะ ดูข่าว สงสัยจะเป็นผมทรงใหม่เอ่อเพิ่งไปย้อมมาถึง อ่ะ จาก part ที่แล้วนะครับเอ่อมีคนมาบอกว่า จุดประสงค์ของเกมนี้คืออะไรซึ่ง part ที่แล้วผมจำได้ว่าผมน่าจะพูดไปแล้วเนาะแต่อาจจะพูดไวไปหน่อยก็คือ จุดประสงค์ของเกมนี้ เราจะมาตามหาน้องสาวที่หลงกันนะฮะ เอ่อ ซึ่ง อยู่ในนี้แหละนะ แต่ผมยังอธิบายไม่ค่อยละเอียดเนาะอาจจะอธิบายให้ละเอียดก็คือ เกมเนี้ย ชื่อว่า Limbo Limbo ที่แปลว่า หุบเอหุบเอหุบเหว หุบเหวขอบนรกนะฮะใช่ป่าวไม่รู้เอ้ย นะครับ ซึ่ง แปลว่าหุบเหวเอ้ยทุยติดเหลือเกินนะขอบทานโทษด้วยฮะ ขอบเหวของนรกอ่า ซึ่งเนี่ยถ้าผมสันนิษฐานนะอาจจะอยู่ในนรกก็ได้นะครับ นั่นก็แสดงว่าเราก็ตายไปแล้ว มั้ง แต่เท่าที่อ่านมาก็คือเรามาตามหาน้องสาว ในนี้นะครับจุดประสงค์เราก็คือ เราไล่ตามหาน้องสาวนะโอเคยังโอเคนะฮะงั้นเป็นการไม่เสียเวลาไปต่อกันดีกว่าครับ โอ้ยเย่ เฮ้ย เฮ้ยยู เฮ้ยยูโอเค เฮ้ยอะไรวะ เอ้ยมั่งเอ้ยเชี่ยแล้วโอ้โอ้โอ้ย ตายเบย ห้อย น้องแต่ง อืม น้องล่วงใส่แน่ๆโอ้โห ได้กินเหรอครับ ไม่ได้กินพี่หรอกนะ โอ้โห เหนื่อยใจจริงใครแม่งตัดต้นไม้วะ มึงจะตัดสักขนาดนี้นะ ทำสะพานให้กูด้วยก็ดีนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้อย เฮ้ย อือเกือบไม่ถึง เฮ้ย โอ้โห เล่นกันซะ นี่อะไรอ่ะ ไม่ได้กินหรอก สอแค่นี้จิ๊บจิ๊บ อะไรวะ โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะ เล่นอย่างนี้เลยอือหือมีดอกสองดอกสองมันจะเท่า อ่าแล้วเมื่อ part ที่แล้วนะฮะ มีท่านผู้ชมบอกว่าเอ้ย มีมุมเหมียวอ่ะ นี่กูต้องเจอมึงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย จองล้างจองผ่านกูอะไรกันนะกันหนาวันนี้ฮะ กูตัดภาวนาว่า part นี้ไม่ต้องเจอเลยนะโอ้ยแม่งเลย บอกว่าเอ่อทำไมตายแล้วต้องบอกอีเหี้ยก็คือแบบนะ ถ้าเป็นเถอะ part นี้จะพยายามไม่บอกเลย อ่าน อืมแม่งแม่งแม่ง อือหือ ดันดันมันแต่ว่า อ่ะ โอ้โหล้มเลย อ๋อของปลอม อือหือ ใครเล่นเอ้ย เจอแล้วมึงมึง มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงไปไหนมึงมามอบ ไปซะแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอขอสักหน่อย อืมขอสักหน่อยอยากเล่น อยากเล่นบ้าง อยากเล่นบ้างอ่ะ อืมเก็บกดมานาน อันนี้ขออย่าให้เจอแมงมุมเลยนะฮะ เนื่องจากแบบเป็นอะไรที่ผมเกลียดเหลือเกิน อึ๊บ อืม อะไรวะ โอ้โห มาแล้วอะไรอ่ะเฮ้ย อะไร โอ้ไม่กินพี่หรอกไอ้น้อง เฮ้ย โอ้ สองคนสองคนเลยสองคน สองคนมาสองคนมาสองคนมาสองคนสองคนเลยสองคนเลยเอ้ยตก รีบรีบรีบไปไหนแล้วเดี๋ยวไม่ทันมันสองคนเลยสองคนมาสองคนเลยใช่ไหมมามอบมามอบ ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้หนีแมงมุมไม่พอแล้วมาเจอพวกมึงสองตัวแทนที่จะช่วยโอ้ แทนที่จะช่วยกู โอ้โห นี่ทำอะไรวะ กับดัก อือหือ ไม่กินพี่หรอกไอ้หนู ไหนวะ ไหนอ๋องี้ อืม เฮ้ยเดี๋ยวมึงดึงเชือกขึ้นทำไมอ่ะ ขึ้นเอาขึ้นทำไมอ่ะแล้วกูไปไงอ่ะนี่เหรอตรงนี้โอเคตรงนี้ตรงนี้ อืมแสบแสบลิ้นแสบเลยอย่าให้เจออย่าให้เจอ เดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วมาอีกแล้ว อย่าดิ มาทำไมกูแต่ภาวนาว่าไม่ต้องเจอมึงแล้วนะมาทำไมอ่ะ มึงกลับมาอีกแล้วมึงจะตามมึงจะตามกูจองแล้วจองหายกูเลยเกิน ไปเถอะต้องยุ่งกับกูหรอกไม่ได้เผาบ้านเผารังอะไรมึงเลย นะมึงอย่าตามกู อืมโดดถึงด้วยอย่ามาอย่าวิ่งวิ่งแล้วอย่าอย่าตามมาไม่ต้องยุ่งกับกูไม่ปล่อยกูไปเถอะ โอ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้ยแม่ง มึงล่วงไปแล้วยังจะเอากูอีก อืมเลย ล่วงก็ล่วงไปไม่ต้องเอากูมากูไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ไปเลยไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องตามไม่ต้องอะไรแล้ว อืม เฮ้ย อืมมึงไม่ต้องตามกูกูมีอะไรน่ากินมึงก็ไม่ได้กินกูมึงมาฆ่ากูแล้วมึงก็ไป อี อืมแม่ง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  อืม ตามอะไรนักหนาไม่ต้องตรงไม่ต้องตามไม่ต้องจองแล้วจองผ่านกูแล้ว อืมล่วงไป ล่วงไปไม่ต้องมายุ่งอืม ฮึ ฮะ ไปซะ ขอให้เจอเจอกันอีกเลย นะ ไปเถอะเถอะ อ้าวอะไรเนี่ย ไม้ค้ำเหยียบแล้วจะล่วงใช่ไหม โอเค อ่ะล่วงมา เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าวไปไงอ่ะ อ้าวแม่ข้างหน้ามองอะไรวะ อ๋อนี่เอง อ้าว แล้วดูมัน แล้วดูมันครับ ไม่มีทรงมีเซฟเลยโอ้ เหนื่อยใจ ก็ต้องมาวางวิ่งหนีมันอีก เหนื่อยใจจริง นะ วิ่งวิ่งคราวนี้ไม่รอแล้ววิ่งสู้ฟัด ชิงหลงมาเองวิ่งตึ๊กมามา มา อ่ะรู้แล้วรู้แล้วมาเลย มา มาเร็วดิ เออแหละเร็ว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  เร็วเร็วมา มาดิเออมา อยู่กูไม่กลัวแล้ว เอ้ยใจเย็นช้าช้าหน่อยก็ได้เดี๋ยวไม่ทันช้าช้าหน่อยช้าช้าหน่อยดิ อืม ล่วงไปล่วงไป ล่วงไป ล่วงดิล่วง อืม อืม ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ นะจ๊ะ ไอ้นี่ไม่ใช่สวรรค์นี่หว่านี่เขาบอกว่าลิมโบขอบเขียวของนรก นะช่างมันเถอะ โอ้ยใครเป็นมุมได้สัใจตบมือ yes นะเราก็หมดเจียนหนามไปเรียบร้อย ไปต่อดีกว่า หมดเสี้ยนหนามแล้วไม่มีตัวอะไรมาไล่ฆ่าเราอีกแล้วนะฮะ เย่ ชนะทุกที เฮ้ยโอ้ยชินชินสัญชาตญาณ เดี๋ยวให้เจอได้สองคนนั่นน่ะ อืมเจอแล้ว มึงมานี่มึงเนี่ย อ้าวอะไรวะ กูไม่ต้องเจออีกเหรอเนี่ยฮะ โอ้มีขาเดียวอะไรกูไม่ได้นะมึงอ่ะฮะอีออน อะไรกูได้มึงอ่ะ อะไร โต มีขาเดียวยังมาทำตัว ทำไม อะไร ยังไง มีขาเดียวอ่ะยืนเฉยๆก็ยังไม่ได้เลยมึงอ่ะ ฮะ โดนกูมั่งมึงโดนกูมั่ง เอ้ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยล้มล้ม อุ้ยอ้าวตาย โอ้โห โดนจิ้มแสกหน้า เข้ามา โถไม่ได้กินอ้าวเอาละมึง มึงมึงกูก็ย่ำยีมั่งกระทืบกระทืบ กระทืบ กระทืบมันไม่ตายวะ ดันดันเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไอ้ อีอี เกาะทำไมดันมัน นี่นี่ไม่ไปวะ ไอ้ ทำคืนทำคืนทำกูหลายรอบแล้ว อ๋อจับได้อย่างนี้มึง นี่ ตายตายมั่งตายมั่งนี่ตื้มซ้ำ ตื้มซ้ำ ตื้มซ้ำรังแกไว้เยอะรังแกกูไว้เยอะดันดัน อืมอืมดันดันแม่ง นี่ ตื้มซ้ำ รังแกกูไว้เยอะอืออือ อืออือ โอ้ผมไม่ค่อยแค้นหรอกครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่ค่อยแค้นเลยเนี่ยเฮ้ย ไปเลย เลย อืมเข้าใจแล้วไปเลยมึงเนี่ย ไอไปเลยอือตายของแคเลือดก็เป็นเป็นเม็ดเม็ดไอ้จืดอืม จากนี้ไปเราก็ไปตามล่าไอ้สองตัวนั้นก่อนอืมทำเราเฮ้ยอะไรนกอีกา ทำอะไรอยู่ เฮ้ยคน เฮ้ยยู เฮ้ยยูเค ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ตอบ ไม่ตอบ เฮ้ยยู เฮ้ยยูเค I have no money I have got more เว้ยมันไม่เกี่ยวอะไรไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ เฮ้ย สบายดีหรือเปล่าให้ช่วยไหมเนี่ย ของแต่ตายแล้ว มือห้อย เอ้ยให้ทำอะไรวะ ตรงนู้นป่ะ เกาะเชือกป่ะ ไม่ใช่เฮ้ยหล่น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  เหนื่อยใจจริง เกมนี้แม่งไว้ใจอุปกรณ์ไม่เคยจะได้ บอกครับผู้ชมแล้วครับ มาเล่นเกมนี้ต้องดูฉาก ดูฉากเลยเอ้ยโอ้โห ปีนแบบปีนแบบซูเปอร์แมนปีนแบบบินได้ อืมอืม เออจมน้ำจมน้ำ แล้วไปไงเนี่ย เหยียบศพไปเหรอ อ้าวสองคนเมื่อกี้นี่ว่าจะเอาเหรอ อะไรอ่ะวิ่งมาตายถ้างั้นน่ะแค่เนี้ย โอ้ย กระจอกเหลือเกิน ให้กูตามล่าสักตั้งนาน เหลือมึงคนเดียวแล้ว มึงโดนกู ไปก่อนเดี๋ยวก่อนหาอะไรก่อน อืมวางก้อนหินยุเหรอยุเหรอยืนขึ้นเลยยืนขึ้นมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เอ้า โอ้ฆ่ากูเกาตูดแล้วเดินไป มึงดูมันทำ มีอะไรที่แบบช่วยได้ไหม อ้าวมือจับได้อ๋อ มึงโดนโดนแน่โดนกูแน่ โดนกูแน่ มามอบมึงโดนแน่มึงโดนแน่หืมยืนขึ้นเลย อ้าวหาย หืมทีนี้แม่งหาย เฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยไงกินไงกินกัน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เนี่ยอะไรเขาขาวกินเนี่ย ที่อะไรกันวะ เฮ้ยจะเออจะอืม เนี่ยอะไรกันกินเนี่ย คืออะไรวะ เนี่ยอะไรวะเฮ้ย อ๋อ โอ้โหไปไงเนี่ยโหดเลยอ่ะอืมเหยียบแท่นมาดิทับดิทับดิ ไม่กินพี่หรอกน้อง โดดโดดเหยียบแท่น ง่ายๆอ่ะ แม่ง แม่งมีดอกดอกบอกแรกก็มีดอกสองเปลี่ยนสลับก็เหรอฮะ อืมกวนตีนกวนตีนมันทำเป็นกวนตีน อะไรวะ เฮ้ยข้างหน้าแม่งโดนยิงตายเยอะอะไรอ่ะ อ่ะ เฮ้ยอย่าทำอย่าทำงูนี้อย่าอะไรกูทำอะไรผิดอย่าลุมกูได้ไหม โอ้แม่งพลาด อืม แม่งเจอไอ้สองคนนั้นไม่พอไอ้สองคนนั้นตายหมดแล้ว เราก็ไปเจอข้างหน้าอีกสามคน สามคนมันมาสามคนเลย มาสามคนเอ้า โอ้ เหนื่อยใจ มาเกี่ยวอ่อนให้ฮะผมก็แค่อยากให้ท่านผู้ชมลุ้นนะ นะ มา เข้ามาเลยพวกมึงอ่ะ เอ๊ะทำไมต้องทำกูตอนนั้นก็เนี่ย เฮ้ยอย่าตามมาดิ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าตามมาอย่าตามมาโดนทับไปหนึ่งเรียบร้อยอย่าตามมาเรื่องตามแล้วมึงตามอะไรอีกนักหนาทำอะไรผิดวะเนี่ย สะใจสะใจสะใจครับที่สองที่สาม น่ะ <laughs> ตอนรอดแล้วมึงตายมั่งกูมึงตายตายแล้วเอ็งเอ็งกูบูเอ็งโห เนอะ อะไรกันนะก็ผมกันนะกันหนาเนี่ยฮะ อะไร มีเรื่อยด้วย กล่อง มากแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยติดเลยอ่ะเฮ้ยดิผมติดหินอีก โอ้ข้างล่างมีน้ำชัดเลย อ๋อ ต้องดึงตรงนี้แล้วข้างบนก็ต้องด้วยสิ แล้วรถนี่มาใหม่วะเนี่ย รถนี้มาทำไมเอามาไว้ทำไมวะ อ๋อ เชือกลงข้างล่างแล้วปีนรถขึ้นเชือกว่างั้น รอก่อน เหมือนนวมเลยอะ เนี่ยเหรอบัวขาวที่บัวขาวไปต่อยแน่ๆ เย้ อย่างนี้ yes รอดพ้นจากอะไรหลายๆอย่างมาสักที นะฮะ part นี้ก็พอไว้แค่นี้กันไปก่อนนะครับ แล้วไปเจอกัน part หน้าครับ See you again นั่นเลยครับ เจอปืนครับ